สวัสดีครับผมเป็ดนะครับและนี่ก็คือ pedpedtv ครับก็คลิปนี้ครับผมจะมาทำงานพ่อบ้าน ก็คือเปลี่ยนมุ้งลวดครับ เปลี่ยนเองเลยนะที่มามันคือวันก่อนไปเดินโฮมโปรแล้วก็เห็นว่าเขาขายมุ้งลวดด้วยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราเปลี่ยนเองกันได้เหรอจริงๆนอกจากโฮมโปรเนี่ยตามร้านอลูมิเนียมอะไรพวกนี้ก็มีขายนะครับนั่นแหละสรุปผมก็ซื้อมุ้งลวดมาแล้วก็ซื้ออุปกรณ์มาด้วยเดี๋ยวไปดูภาพกัน ครับตอนนี้ก็อยู่โฮมโปรนะครับจะมาซื้อมุ้งลวด นี่อันนี้ก็เป็นลูกกลิ้งมุ้งลวดนะครับ แล้วก็ นี่อันนี้ลูกยางเอาไว้ใส่ขอบๆนะครับแล้วก็ มุ้งลวดอันนี้100 กว่าบาทแต่ผมว่าจะซื้อแบบตัดขายเนอะน่าจะถูกกว่า เดี๋ยวซื้อกันแล้วก็เอาไปซ่อมที่บ้านไป นี่นะครับอุปกรณ์ได้มาแล้วก็มียางลูกกลิ้งแล้วก็มุ้งลวดใช้ประมาณนี้ก็เดี๋ยวไปทำกันเลยครับไป แล้วก็มาดูมุ้งลวดเก่าก่อนนะครับนี่ด้านล่างขาดหมดแล้วนะครับ มาดูด้านข้าง เปิดเทปมา <laughs> ยับเลยนะครับ ไม่เหลือซาก นี่ขาด กระจุยถ้าขาดเยอะอีกนิดนึงอาจจะหลุดออกมาทั้งอันก็ได้นะก็ประมาณนี้มาเดี๋ยวเราเอาไปซ่อมกัน มาแล้วก็เอาเทปออกก่อนเลยครับ การซ่อมชั่วคราวนะนี่แล้วก็ดึงลูกยางออกครับ ไอ้ลูกยางเนี่ยก็แน่นเหมือนกันนะครับใช้คีมดึงใช้แรงดึงไปโอ้โห ปั๊บ มือสั่นกันเลยทีเดียว ปึ้ง มีสีด้านก็เอาออกสีด้านครับ ต่อมาเรามาดูตัวร่องกันครับ เนี่ยวิธีการทำงานของมันก็คือมีร่อง ของโครงอลูมิเนียมนะครับใส่มุ้งลวดเข้าไปแล้วก็ใส่ลูกยางเป็นตัวยึด จากนั้นเราก็ดึงมุ้งลวดออกครับ ปั๊บ นะ ฟินใช้ได้นะเสียงดึงมุ้งลวดออก <laughs> เสร็จแล้วก็ มีอุปกรณ์อะไรที่ด้ามจับอะไรพวกนี้ครับก็ขันออกมาเพื่อความสะดวกในการเปลี่ยนมุ้งลวดนะครับ เสร็จแล้วก็เอามุ้งลวดมาเลยกาง ให้ได้ขนาดนะครับ ปั๊บ แล้วก็เอากรรไกรมาตัด นี่ ชัวชัว จากนั้นก็เอาลูกกลิ้งมาครับ กลิ้งไปตามร่องนะครับ ไอ้ร่องอลูมิเนียมเนี่ยของโครงมันนะ ไอ้ตัวมุ้งลวดเนี่ยมันก็จะโดนดัดเข้ากับร่องนี้ เสร็จแล้วก็ตัดเก็บงานอีกทีนึงให้มันละเอียดนะครับ เวลาเราใส่ลูกยางจะได้ไม่มีแหลมๆออกมา จากนั้นก็เอาลูกยางเนี่ยครับมาตัดให้ได้ขนาดนะปั๊บแล้วก็ยัดเข้าไปก่อน อันนี้ก็ยังไม่ต้องยัดแน่นมากครับเราจะวัดขนาดให้ได้ก่อน พอได้ขนาดปุ๊บแล้วก็ตัดให้ได้เป๊ะๆเสร็จแล้วก็ เอาลูกกลิ้งนะครับมากดตัวลูกยางเข้าไปข้างล่าง เห็นว่ามันจะเพเยอเพเยอพอเรากดเข้าไปปุ๊บมันจะยุบเข้าไป มันจะเป็นการยึดตัวมุ้งลวดมันก็จะแน่นนะ ก็ทำอย่างเงี้ยครับ4ด้าน ก็เก็บงาน ลูดๆแล้วก็ยัดเข้าไปครับปั๊บ ยัดยัดยัด แล้วก็ใช้ลูกกลิ้งกดถ้าเกิดใช้ลูกกลิ้งเมื่อยก็ใช้ไขควงใช้อะไรมากดก็ได้ครับ ประมาณนี้ ทีนี้มาดูปัญหาหนึ่งครับก็คือไอตัวลูกยางเนี่ยมันหลวมเห็นป่ะ เนี่ยแค่ดึงออกมาปุ๊บหลุดออกมาแล้ว มันหลวมเพราะว่าไอตัวร่องอลูมิเนียมเนี่ยครับ มันเผยออกมากว้างเกิน ทีนี้เราก็ต้องทำให้มันแคบลง จะใช้ครีมใช้อะไรก็ได้เนี่ยผมก็เอาค้อนมาทุบ ก็พอได้นะ เสร็จแล้วเราก็ ยัดตัวลูกยางเข้าไปให้ครบทุกด้านครับเสร็จแล้วประมาณนี้ ครับนี่เสร็จแล้วนะ นี่เป็นไง มีร่องรอยความไม่เป็นมืออาชีพอยู่บ้างนะครับแต่ก็พอได้ เหนื่อยเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้เหนื่อยมากนะครับพอทำได้ที่บ้านใครมุ้งลวดไม่ค่อยดีก็จัดเลยครับหรือจะให้ช่างทำเหมือนเดิมก็ได้นะ <laughs> แต่ทำเองก็เป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งครับสนุกดีคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วก็ตามไปดูที่ Facebook pedpedtv กดไลค์ใน Facebook ให้ด้วยแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย